เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันมาฆบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง โอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีโดยเสด็จด้วย ในการนี้ทรงจุดเทียนรุ่งทรงจุดธูปเทียนขึ้นนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศล่านภาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาศิลา จากนั้นพระราชทานเทียนชนวนที่ทรงจุดให้รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองพระราชพิธีเชิญไปถวายเจ้าอาวาสพระอารามหลวงห้าพระอารามเพื่อจุดเทียนรุ่งที่ทรงพระราชอุทิศพระราชทาน เมื่อพระสงฆ์สามสิบรูปเจริญพระพุทธมนต์จบแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงโปรยดอกมะลิที่ธรรมาศิลา แล้วทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสำหรับทรงธรรมทรงศีล พระราชวิสุทธิมุนีวัดเขาศาลาอตุลฐานะจาโรจังหวัดสุรินทร์ถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนา จบแล้วทรงหลั่งทักษิโณทกทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระเทศและทรงยืนประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวาย พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์พระสงฆ์ถวายอดิเรก ปีนี้วันมาฆบูชาตรงกับวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา มาฆะเป็นชื่อของดาวฤกษ์เมื่อถึงวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สาม ดวงจันทร์โคจรสู่ดาวมาฆะ พุทธศาสนิกชนจึงประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลมาฆบูชาเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์สำคัญทางพระพุทธศาสนาแต่ถ้าปีใดเป็นปีอธิกมาสคือมีเดือนแปดสองหนจะเลื่อนไปทำในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสี่ เหตุการณ์สำคัญเมื่อครั้งพุทธกาลมีสี่ประการเรียกว่าจตุรงคสันนิบาตประกอบด้วยเป็นวันที่ดวงจันทร์เสวยมาฆฤกษ์ดวงจันทร์เดินทางถึงดาวฤกษ์ชื่อมาฆะ เป็นวันที่พระภิกษุ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมาเฝ้าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยมิได้นัดหมาย พระภิกษุเหล่านั้นเป็นพระอรหันต์และเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทาคือพระพุทธเจ้าทรงบวชให้ทั้งสิ้น การพระราชกุศลมาฆบูชานี้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชนิพนธ์ไว้ในหนังสือพระราชพิธี สิบสอง เดือนว่ามีขึ้นสมัยพระบาทสมเด็จพระปรเมนรามาธิบดีศรีสินมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช ต่อมาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เรียกว่าการพระราชกุศลมาฆบูชาจตุรงคสันนิบาต เมื่อถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เปลี่ยนเป็นการพระราชกุศลมาฆบูชา ในสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และในรัชกาลปัจจุบันได้ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลตามราชประเพณีสืบต่อมา หลังเสร็จจากทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันมาฆบูชาแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีไปตามถนนจักรีจรัญผ่านประตูวิเศษชัยศรีเลี้ยวขวาผ่านถนนหน้าพระลาน เพื่อเสด็จพระราชดำเนินกลับพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ตลอดเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินมีประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จพร้อมเปล่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญ